สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BK Auto garage ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานพาหนะที่ล้ำสมัย ทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และเครื่องบินทางการทหารโดยเฉพาะเจ็ตรบและเทคโนโลยีใหม่ๆวันนี้เราจะพาไปชมเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ JAS สามสิบเก้า Gripen ซึ่งเป็นเครื่องบินรบที่ผลิตโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดน JAS สามสิบเก้า Gripen ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่รุ่นแรกที่เปิดตัว โดยในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านระบบอาวุธ เทคโนโลยีการบินและสมรรถนะในการรบ JAS ย่อมาจากคำว่า Jack Attack Spanning ซึ่งหมายถึงความสามารถในการรบทั้งในด้านการไล่ล่าเป้าหมาย โจมตีและสอดแนมถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายประเภทในเครื่องเดียว ในด้านรูปลักษณ์ภายนอก JAS สามสิบเก้า Gripen ยังคงความเพรียวบางและทันสมัยตัวลำผลิตจากวัสดุคอมโพสิตผสมกับโลหะน้ำหนักเบา ทำให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงปีกมีลักษณะเดลต้าผสมกับคาเนิร์ดซึ่งช่วยเพิ่มการควบคุมในความเร็วต่ำและความคล่องแคล่วในการบิน มันสามารถบินในภูมิประเทศที่ซับซ้อนและหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ได้ดี ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ระบบเรดาร์ AESA หรือ Active Electronically Scan Array ได้รับการติดตั้งเพิ่มเติมซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำสูงและสามารถติดตามเป้าหมายหลายตัวพร้อมกันได้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับการปรับปรุง โดยสามารถรบกวนสัญญาณศัตรูและป้องกันตัวจากขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของขุมพลัง JAS สามสิบเก้า Gripen ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ร้อยสิบสี่ ที่ให้แรงขับสูงถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับแมคสองซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับเครื่องบินในระดับนี้ การใช้เชื้อเพลิงมีประสิทธิภาพสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะทางไกลโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศบ่อยครั้ง อีกหนึ่งจุดเด่นของ Gripen คือระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่มีความล้ำสมัยรวมถึงห้องนักบินที่ออกแบบให้ใช้งานง่ายด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบินสามารถควบคุมอาวุธสื่อสารและนำทางได้อย่างรวดเร็วผ่านจอสัมผัสและระบบการสั่งงานด้วยเสียง ในด้านอาวุธ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่น สองพันยี่สิบห้า รองรับการติดตั้งอาวุธที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบไอริสทีและเมตอที่มีพิสัยไกลและความแม่นยำสูง รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง อาร์ บี เอส สิบห้า และ จี บี ยู สามสิบเก้า ที่สามารถทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ และยังรองรับระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส และเลเซอร์อีกด้วยนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบพิสัยเรดาร์และพอดตรวจการเพื่อการสอดแนมในภารกิจพิเศษได้ จุดเด่นอีกประการคือความสามารถในการปฏิบัติการจากรันเวย์สั้นหรือทางหลวงทั่วไปได้ ซึ่งทำให้ประเทศที่มีพื้นที่จำกัดสามารถใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ไม่จำเป็นต้องมีฐานทัพอากาศขนาดใหญ่ไกรเพนยังมีต้นทุนในการดูแลรักษาต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Saab ในปี สองพันยี่สิบห้า Gripen ยังเน้นความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบปัญญาประดิษฐ์และระบบควบคุมแบบเครือข่าย ทำให้สามารถส่งข้อมูลระหว่างเครื่องบินลำอื่นๆ หรือศูนย์ควบคุมภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ เพิ่มความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ในสนามรบยุคใหม่ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันตนเองแบบ เอ็ม เอ ดับเบิลยู เอส ที่สามารถแจ้งเตือนภัยจากขีปนาวุธและเปิดระบบต่อต้านโดยอัตโนมัติ หากพูดถึงความปลอดภัย JAS สามสิบเก้า Gripen ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวดและผ่านมาตรฐานระดับสากล ทั้งในด้านความทนทานต่อแรงจีความมั่นคงของระบบและความปลอดภัยของนักบินในสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบช่วยเหลือการรอดชีวิตเช่นเก้าอี้ดีดตัวที่สามารถใช้งานได้ในหลากหลายความสูงและความเร็ว หลายประเทศยังคงให้ความสนใจ Gripen ในฐานะเครื่องบินรบที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดโลก โดยเฉพาะในประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีระดับสูงแต่มีงบประมาณจำกัด Gripen ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ทั้งด้านการรบ ประสิทธิภาพและต้นทุนการดำเนินงานอย่างลงตัว ทั้งหมดนี้คือรีวิวฉบับเต็มของ JAS สามสิบเก้า Gripen รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินรบที่ครบเครื่องที่สุดรุ่นหนึ่งของยุคสมัย หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เทคโนโลยีทหารและยานพาหนะล้ำยุคอย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องยนต์แห่งอนาคตอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ